GakuDesu ก็จบไปสดๆร้อนๆไม่นานสำหรับกันดั้มซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่าง Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX ที่เรียกได้ว่าทำเอากระแสแฟนๆกันดั้มในบ้านเรานั้นได้ยิ้มเบิกบานใจกันอีกครั้ง กับการเล่าเรื่องสไตล์แบบ What If ในจักรวาล UC หรือ Universal Century ที่ผมเชื่อได้เลยว่าก่อนที่ภาคนี้จะฉาย ไม่มีใครคาดคิดถึงเรื่องนี้แน่นอน รวมถึงตัวของผมเองด้วย สารภาพเลยนะว่าตอนผมเห็นภาพโปรโมท เห็นดีไซน์ character ตัวละคร รวมถึงดีไซน์หุ่นอย่าง GQuuuuuuX Gundam ผมไม่โอเคและ anti มากๆ ตัวละครดูหลุดไปจากความเป็นตัวเอกกันดั้มที่เราคุ้นชิน และยิ่งตัว GQuuuuuuX Gundam นั้น เรียกได้ว่าผมไม่ชอบอย่างแรงเลย ก็เลยแอบแอบ anti เรื่องนี้นิดหน่อย และในช่วงที่มันฉาย ผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปดูเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัว และสุดท้ายผมก็ปล่อยให้มันฉายไปเรื่อยๆใกล้จบ แล้วก็มาดูรวดเดียว ดังนั้นมุมมองของผมมันจะต่างจากคนที่ตามดูรายสัปดาห์พอสมควร ก่อนอื่นคลิปนี้อาจจะมีการ spoil เนื้อหาบางส่วนจาก Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX นะครับ ใครยังไม่ได้รับชมและซีเรียสมากๆ เชิญปิดคลิปไปก่อนได้เลยครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไปกันต่อ ต้องบอกว่าการดูกันดั้ม GQuuuuuuX ของผมนั้น มันเปี่ยมไปด้วยหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกมากครับ ตัวผมเองนั้นดูกันดั้มในจักรวาล UC ภาคแรกจาก Movie ที่เขานำมาตัดเป็น 3 part จบ ไม่ได้ดูเป็นตอนๆ แต่เพียงเท่านี้ผมก็ว่ามันเพียงพอที่จะทำให้ผมรู้ถึง fan service ที่ภาคนี้มันมอบให้กับแฟนๆกันดั้มภาคแรกได้ดีครับ บางฉากบางซีนผมนั้นถึงกับกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ หมายถึงกลั้นขำอะไม่คิดว่ามันจะแซวภาคแรกได้ถึงใจขนาดนี้ บางตอนก็ peak ถึงขั้นหน้า feed ในโซเชียลของผมเต็มไปด้วย GQuuuuuuX ตอนใหม่ ผมไม่เห็นกันดั้มครึกครื้นบนหน้า feed ผมมาสักพักใหญ่ๆ ภาคนี้จึงทำให้กันดั้มกลับมามีชีวิตชีวาในชีวิตผมอีกครั้งหนึ่ง โดยเรื่องย่อของมันจะเล่าถึงในศักราชอวกาศที่ 0085 ซีออนชนะในสงคราม 1 ปีหลังจากที่ชาอัสนาเบิลสามารถขโมย RX 78-2 หรือ White Gundam และกลายให้มันเป็น Red Gundam แล้วหายสาบสูญไปจากปรากฏการณ์เซกโนวา เรื่องราวเริ่มต้นเมื่ออามาเทะยูซุริฮะหรือมาชู นักเรียนมัธยมบนไซซิก เจอกับผู้ลี้ภัยที่ชื่อว่าเนียง และถูกลอบดึงเข้าไปในวงจรการต่อสู้ใต้ดินที่เรียกกันว่า Clan Battle ที่ใช้เหล่าหุ่นยนต์มาต่อสู้กัน มาชูนั้นได้บังเอิญไปขับ GQuuuuuuX และพบกับชูจิ ผู้ขับขี่ Red Gundam ปรากฏตัวขึ้น เรื่องราวก็ได้ขยายเป็นวงกว้างกลายเป็นการปะทะกันระหว่างนักสู้ใต้ดินกับกองกำลังซีออนและตำรวจอวกาศ
直径 6.4km のスペースコロニーは113.5秒に1回回転し、 1G の遠心力。
ถ้าถามผมว่า GQuuuuuuX นั้นคืออะไร เล่าเกี่ยวกับอะไร ผมคงต้องบอกได้ว่ามันพยายามจะเอาเรื่องเกี่ยวกับ Multiverse มาเล่นกับแฟรนไชส์กันดั้มครับ โดยมีพลังที่เรียกว่า New Type เป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาในกันดั้มภาคนี้ จากตอนแรกที่เราเข้าใจว่ามันเป็น What If จากจักรวาล UC แต่พอดูไปจนถึงตอนสุดท้าย เราก็รับรู้ได้ว่ามันคือ Multiverse แยกจากอีกความน่าจะเป็นในเหตุการณ์ระหว่างอามูโร่กับชา ผมไม่รู้ว่าคนที่ไม่ได้ดูภาคนี้เจอประโยคนี้เข้าไปจะ get ไหม แต่มันเป็นแบบนั้น โลกของ GQuuuuuuX นั้นเกิดขึ้นได้จากเหตุการณ์สมมุติจากเหตุการณ์หนึ่งในภาคหลัก จนทำให้เกิด multiverse ของ GQuuuuuuX และอาจจะอีกหลายๆจักรวาลที่ตัวหนังไม่ได้นำเสนอให้เราเห็นครับ ดังนั้นภาคนี้ผมอาจจะมองว่ามันคงไม่เหมาะกับแฟนกันดั้มมือใหม่สักเท่าไหร่ หรือแม้แต่แฟนกันดั้มที่ดูแต่ Alternate Universe ที่ไม่ได้ดู Universal Century เพราะเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะอ้างอิงเหตุการณ์จากในภาค UC 0079 ถึง 0085 พอสมควร อ้างอิงแบบจนน่าขนลุกกันเลยทีเดียวครับทำให้แฟนๆที่เคยดูภาคนั้นฟินกันไปเป็นแถบๆ
本物の海も。賞金をかけてモビルスーツでバトルするクランバトル。
ถึงแม้ว่าผมจะชื่นชม GQuuuuuuX ว่าสนุก fan service ดีแค่ไหน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าเนื้อหาในหลายๆส่วนค่อนข้างที่จะกลวงโบ และดูขัดใจในหลายๆด้านมากครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ส่วนตัวผมนั้นรู้สึกและยังรับกับมันตรงนี้ไม่ได้เลยก็คือ character design ครับ ผมไม่เชื่อว่าตัวละครอย่างมาชู เนียง หรือชูจิเขาอยู่ใต้ชายคาเดียวกับพวกชาอัสนาเบิล คิชิเลีย กิเลนซาบี้อะไรพวกนี้ครับ character มันดูหลุดมากอะคุณลองคิดว่าถ้าคุณไม่รู้จักภาคนี้เลย แล้วเห็นตัวละครเหล่านี้ คุณเชื่อไหมล่ะ ว่าพวกนี้แม่งใช้ลมหายใจเดียวกับชาอัสนาเบิล คิชิเลีย และกิเลน คุณเชื่อไหม และในช่วง 7 ตอนแรกมันก็นำเสนอการแข่ง clan battle วนไปอยู่อย่างนั้น มันก็ให้อารมณ์ feel กับกันดั้มบิวจีกันดั้มอะไรพวกนั้นแหละ แต่มันก็โฮตรงนั้นนานเกินไปในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะจนสุดท้ายพอมันต้องเข้าเส้นเรื่องหลักจริงๆ กลายเป็นเร่งทำให้รู้สึกว่ามันไปได้ไม่สุดเท่าไหร่ มันน่าจะไปได้สุดกว่านี้ และจุดบกพร่องอะไรต่างๆ ก็ถูกกลบด้วยเหตุผลที่ว่ามันคือ Newtype ที่มีพลังมหาศาลแล้วก็จบ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันแอบเล่นง่ายไปนิดนึง แต่ใดๆที่กล่าวมาแฟนๆกันดั้มแทบจะไม่ได้สนใจตรงนี้เลยครับ เพราะสุดท้ายพวกเราก็มีความสุขที่ได้รับจาก fan service ขั้นสุดจากภาคนี้ มันเลยทำให้คนดูที่ชอบกันดั้มภาคแรกนั้นได้กลับมามีชีวิตชีวา สร้างความ nostalgia อีกครั้ง และสำหรับแฟนๆหน้าใหม่ที่บังเอิญหลงมาดู คงไม่ถูกใจกับสไตล์การเล่าเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ มันคือ geek กันดั้มที่มาทำกันดั้มให้ geek ดูอีกที
僕は修二。
私、マジにゃー、意外と可愛い名前。
あんたさ、クランバトルや。
ต้องยอมรับเลยว่าเพลงใน GQuuuuuuX นั้นถูกประพันธ์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะติดหูครับ และดนตรีที่ฟังแล้วรู้สึกสนุกไพเราะไปในตัว บางซีนก็ใส่มาได้ถูกจังหวะและเวลา ให้อารมณ์ร่วมของคนดูนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก แต่บางซีนพอใส่มาแล้วผมกลับรู้สึกว่ามันตลก ไม่รู้ตรงนี้ทีมงานตั้งใจกวนส้นเท้าคนดูหรือเปล่า แต่บางทีก็จี้จริงๆนะ ยกตัวอย่างอย่างตอนที่ 4 ถ้าใครดูแล้วน่าจะ get ว่าผมหมายถึงซีนไหน มันควรจะเป็นฉากที่ช็อก Impact แต่กลายเป็นว่ามันดูตลกไปทันทีพอเพลงขึ้นมา แต่ภาพรวมเพลงในภาคนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทุกเพลงครับ ควรหาฟังเป็นอย่างยิ่ง
飛び出していけ宇宙の彼方、目の前をぶち抜くプラズマただ。
堂々巡りのファン。
ジー恐ろしい謎の謎謎本能のままに行動に高まる衝動。
さよならと聞こえた気がした。途切れてしまう。
สุดท้ายแล้วถ้าตัดเรื่อง fan service ออกไป ผมยังรู้สึกว่า Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX นั้น ยังเป็นหนึ่งในภาคของกันดั้มที่ดูธรรมดามากๆเรื่องหนึ่งครับ เปิดเรื่องเปิดประเด็นมาเล่าได้ค่อนข้างน่าสนใจ แต่สุดท้ายมันก็ปรุงแต่งวัตถุดิบที่ได้ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร น่าเสียดายในประเด็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันควรจะทำให้ได้สุดกว่านี้ แต่ก็ไปไม่สุดสักที การวางบทให้กับกลุ่มตัวเอกกลุ่มใหม่ก็ดูไม่ได้จะมีประโยชน์อะไรขนาดนั้น และกระจายมันออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร เล่าอะไรก็ดูกักกักกล้ากล้ากลัวกลัวไปหมด ผมคงคิดว่าเขาไม่อยากจะให้มันส่งผลกระทบกับจักรวาลหลัก ก็เลยนำเสนอออกมาในลู่ทางนี้ มันก็เลยดูกักไปหมด ผมรู้สึกว่าเขาเสียเวลาไปกับ clan battle มากเกินไปครับ จนไม่มีเวลามาเล่าในปมหลักที่แฟนๆสนใจจริง ๆ ด้วยจำนวนตอนเพียง 12 ตอน มันก็ควรเกลี่ยบทการเล่าเรื่องได้ดีกว่านี้ มันเสียเวลาไปกับช่วงต้นค่อนข้างเยอะครับ แล้วรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันไม่เดินไปไหนเท่าที่ควร ถ้าจะเล่าแบบนี้ควรมีสัก 25 ตอนเหมือนภาคทั่วไป ผมว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่า อันนี้เหมือนเร่งให้จบมากไปหน่อย รู้สึกเสียดายมากครับ ภาพรวม Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX ก็ถือว่าเป็นกันดั้มที่ทำออกมาโดยคนที่ชอบและหลงรักในกันดั้มจริงๆ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับแฟนกันดั้มทุกคนละกันครับ บางคนชอบดูประเด็นความขัดแย้ง บางคนชอบดูหุ่น บางคนชอบเนื้อเรื่องที่สุดแสนเข้มข้นดุดัน เรื่องนี้จึงไม่ตอบโจทย์กับแฟนกันดั้มทั้งหมด มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบภาคนี้ค่อนข้างชัดเจน ส่วนตัวผมนั้นยังรู้สึกชอบกันดั้ม Iron Blood Orphan แล้วก็ The Witch from Mercury Season 1 มากกว่า GQuuuuuuX นะ มันดีนะครับ แต่ผมว่ามันสามารถดีได้กว่านี้อีก ถ้าให้ผมแนะนำแฟนๆกันดั้มภาค UC ไม่ควรพลาดครับ มันคือเรื่องที่สร้างมาให้กับพวกคุณเลย แต่ถ้าเป็นแฟนกันดั้ม Alternate Universe ถ้าคุณดูความสนุกหรือความเข้าใจของคุณอาจจะลดลงมา 60%ได้เลยล่ะครับ ยังไงก็ลองชั่งใจดูเอาละกันครับ แล้วทุกคนที่ดู Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX จบแล้วรู้สึกยังไง ให้กี่คะแนน ชอบหรือไม่ชอบอะไรตรงไหน สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesuด้วยนะสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย